พกวัว เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
ครับ
พี่หน่อยพาไปไหว้พระเนาะ
ใช่ เราไปที่วัดดอยคำไปไหว้พระเจ้าทันใจ
ดอยค
ไปขอพรขอเลข
ำครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับครูตั๊กกับพี่โดโด้สวัสดี FC
พี่โดโด้สิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
พี่ตั๊กสวัสดีค่ะ
ก็ ไปเดินทาง
นะ
เราวิ่งขึ้นรถ เพราะว่าฝนลงเม็ดเนาะเรา
รถ
อ่า
จะไปที่วัดดอย
ดอยคำ
คำ ข้างหน้าพี่หน่อยบอกกาแฟเหรอเนี่ย
อันนั้นกาแฟกำลังออกเมล็ดกำลังออกลูกเห็นไหมน่ะเป็นตุ่มๆนั่นน่ะ
ของทางร้านเขาใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แต่ใช่
ด้าน
แล้วมันก็เป็นแบบกาแฟเมื่อสมัยก่อนมันแบบมันขึ้นของมันเองอ่ะ
ใส่เสื้อ
ครับ ซ้ายมั้ง
อาวุธค่ะ
ใช่
ซ้าย
คุณ
ไปครับเพื่อนๆครับ
และอะไร
มาดูเส้นทางเดี๋ยวเรามีขึ้นเขาหน่อยๆเนาะ
ใช่
ขึ้นเขาหน่อยๆมาดูเส้นทางบรรยากาศขับรถขึ้นเขายามฝนตกเดี๋ยวเราจะข้ามน้ำด้วยคุณตั๊ก
ไม่เอา
นี่ก็เรากำลังจะออกจากร้าน บ้านอะไรนะบ้านสวนกาแฟ
บ้านสวนกาแฟ
ข้ามน้ำเมื่อกี้เรานั่งอยู่โต๊ะตรงนี้คุณตั๊ก ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
เรานั่งอยู่โต๊ะตรงนี้
อืม ตอนนี้เห็นไหมคนกำลังเข้ามา
ตอนนี้ ลูกค้าเริ่มมาเข้าร้านกันเยอะแล้วครับ ตั๊กมองดูเดี๋ยวพอออกไปเราซ้ายหรือขวา
ป่า
รถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกกันเยอะแล้วดีที่เรามา กินข้าวเช้านะแต่เรามาเกือบเที่ยง
อือหือ อืม
ก็เลยคนก็เลย
เห็นไหมเนี่ยกาแฟ
นี่กาแฟ
เนี่ยกาแฟเห็นไหม เนี่ยเป็นพวงๆเลย
อืมกำลังออกเลยแหละ
นึกว่าพริกไทย
ตอนแรกก็นึกว่าพริกไทยเหมือนกัน
ไม้ใช้
โอ้เขาจะถอยเขาถอย
เอาไงกันกรุงเทพมาไงอ่ะขึ้นไม่ไหวเหรอ
ใช่มาเจอกันในกรุงเทพในเชียงใหม่เนี่ย เพราะคนนั้นก็กำลังจะออก
จะปะ
เดี๋ยวเราไปนู่นเลยนะ
อ่า ที่จริงแล้วเขาก็เพิ่งออกมาจากตรงที่จอดรถ
หยุดนะ
เขาลืมอะไรบ้าง
ไม่ได้
ไป เราเพื่อให้มันไม่ หนาแน่น
หงุดหงิดหงุดหงิดจัง โอเค
บรรยากาศดีจังเลยฝนตก บรรยากาศฝนตกถนนเปียก ขับรถขึ้นเขา ต้นไม้เขียวขจี วัด ดอยคำ
วัดดอยคำ
เป็นวัด ยังไงครับวัดป่าเหรอครับ
วัดป่า
เป็น จะว่าวัดป่าไม่ใช่นะเพราะว่า พระจำวัดก็ไม่กี่องค์นะ แต่ว่าถ้าวัดป่ามันจะวุ่นวายไปไหมเพราะว่าทุกวันคนจะมาที่
คนเยอะนะ
คนเยอะมาก
ขึ้นไปกราบพระเนี่ย
ขึ้นไปกราบ
วันพรุ่งนี้
หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจ
ขอพร
ขอพรขอ
ให้
ประสบความ
ประสบความสำเร็จในด้านการจะสอบหรือว่าติดราชการหรือว่าขายที่ดิน
ได้ถูก
ขายบ้านอะไรประมาณนี้ถ้าถูกก็เอาเราก็ เขาก็จะแก้บนด้วยการถวาย พวงมาลัยมะลิ พวงมาลัยดอกมะลิ
บรรยากาศดี อันนี้เขาอะไรนะ อันนี้คือเขาอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่แม่เหียแม่เหีย แม่เหียแม่เหีย ภาษาเหนือนะพูดไม่ถูกแม่เหีย
แม่เหีย
ครับครับ
อันนี้ถ้าฝนตกเนี่ยกิ่งไม้ก็จะโน้มต่ำเราขับก็ต้องระมัดระวังหน่อย กิ่งไม้จะ โดนอุ้มน้ำฝนไว้ก็จะโน้มต่ำลงมา
ใช่
อันนี้ก็นับว่ายังไม่
นี่เราจะขวาลงไป
ชันเท่าไหร่ เราจะขวาลงไปวัดพระธาตุดอยคำ
นะวาง
ถึงแล้วสิใช่ไหม
แล้วเราต้องขึ้นเขา
ขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขา อยู่บนยอดเขา
ถ้าหากว่าเรามาเมื่อกี้นี่เราเข้าตรง ที่แรกเลยที่พี่บอกนะเราก็จะเข้าเส้นนี้มาไง เราก็ไม่ต้องเข้ามอชอ
ไม่เป็นไรเพื่อนๆอาจจะ เส้นทางแบบไหนยังไงชมถือว่าชมธรรมชาติแต่ถ้าจะมาจริงๆก็ปักหมุด วัดพระธาตุดอยคำ
ดอยคำ
ก็จะนำทางขึ้นมานี่แหละครับ
ก่อนว่า
ปักหมุดไป ร้าน
ร้านที่เรากินเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ คือก่อนขึ้นมาหิวข้าวแวะไปบ้านสวนกาแฟ อยู่บนเขาเขาเดียวกันนี่แหละบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดี
เพื่อนๆถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ คงจะเห็นแล้วบรรยากาศ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่มีฝนตกนะต้องบอกว่า มาลำพูนเชียงใหม่งวดนี้
เชียงใหม่
ได้มา บรรยากาศฝนตกมาสอง
โน่นน่ะรถคันดำ
คนเยอะเหมือนกันนะ
เขาจะเอารถ
เลี้ยวขวานี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้รถขึ้นไปเยอะเลยอ่ะ
เยอะมากพี่ถึงบอกว่าที่นี่คือ จะ
ร้อนนะ
ทุกวัน
นี่ไงเลี้ยวกันทั้งนั้นเลย วัดพระธาตุดอยคำแม่เฮีย เชียงใหม่ ก็อยู่แม่เฮียเหมือนกันใช่ไหม วัดพระธาตุดอยคำสุวรรณบรรพต นี่เลี้ยวขึ้นทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเราดูสถานการณ์นะครับเพื่อนๆ ประกาศมีสาธุชนมา ต้องการเปิดปิดการจราจรเป็นช่วงๆ
ใช่
ช่วงใช่
งั้นก็เพื่อนๆลุ้นกันนะครับว่าถ้าหากว่าหนาแน่นหรือว่าถ้าหากว่า ฝนตกด้วยที่จอดไม่มี ยังไงเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์พร้อมกันครับ ขึ้นเขาโปรดใช้เกียร์ต่ำ คือขับรถขึ้นเขาเนี่ยถ้ารถเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆจะค่อนข้าง
ว่า
เสี่ยง อันตรายค่อนข้างเยอะแล้วยิ่งฝนตกเนี่ย แนะนำว่าควรจะเว้นระยะกันให้มากๆหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่ารถข้างหน้าเขาสมรรถนะเป็นอย่างไรเรารู้สมรรถนะรถเราอะ แต่สมรรถนะของรถคันข้างหน้าเราไม่รู้ รวมทั้งความสามารถของคนขับ เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆขับเนี่ยอย่าไปเร่งร้อนเขาฮะขับรถขึ้นเขาเนี่ยไม่ต้องไปตามเขาเยอะ เว้นระยะเผื่อ ให้เขามีโอกาสที่จะ แก้ไขสถานการณ์ ที่เกิดขึ้น รวมทั้งเราด้วย ให้เปิดพื้นที่เอาไว้ ถ้าหากว่าเพื่อนขับรถตามเขาเนี่ยก็อย่าไปจี้ฮะ อย่าไปเร่งอย่าไปกระพริบไฟใส่เขาเพราะเราไม่รู้สถานการณ์ข้างหน้า ให้ถ้าเขานำเรานะ บางทีเราต้องเชื่อเขานะเขาไม่แซงเขาไม่ไปเราก็อย่าไปนะ ตอนนี้ข้างนอกอุณหภูมิ 26 องศาครับ
สบายสบาย
สบาย
ชิว
เปิดไฟสักหน่อยแล้วกัน
ๆรถเยอะมาก
ใช่รถขึ้นลงขึ้นลง
และยิ่งเทศกาลอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คนก็จะขึ้นมา กราบว่าบางคนสำเร็จแล้วก็ จะมาแก้บนอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น ปิดนานใช่ไหมหยุดนาน
เนี่ยคันหลังเราเนี่ยเขาก็เป็นฮะเขาไม่ตามผม ใกล้ เหมือนเราที่เราก็ไม่ตาม เราก็ไม่ตามคันหน้าใกล้ เดี๋ยวตอนลงก็อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆตอนลง ก็อย่าเห็นว่าเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะ FC บางท่าน ดูผมอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้นะครับในเรื่องการขับรถ แต่ว่าสถิติใน ผู้ชม ช่องผมเนี่ยผู้หญิงมากกว่าผู้ชายพี่หน่อย ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็ อายุอานามค่อนข้างจะเลยวัยกลางคนไปแล้วถึงเป็นผู้สูงอายุ ก็บางทีไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยถนัดถนีนักก็จะอาศัยว่าให้ผมเปิดกล้องแล้วก็พาดูถ่ายทำให้เหมือนไปเที่ยวด้วยกันนี่รถจอดเยอะเลย
ใช่
แสดงว่าข้างบนเต็มนะใช่ไหมฮะ
ใช่เราขึ้นไป
อันนี้สถานการณ์ของเราเดี๋ยวเราดูนะอาจจะลงไม่ลงเดี๋ยวตัดสินใจกันอีกทีนะครับ เพราะว่าโอกาสหน้าถ้ามา ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี่ต้องบอกก่อนนี่เป็นช่วงเทศกาลเลยนะหยุดกันยาวๆเลย
ไว้ในความทรง
อาจจะมีโอกาสที่จะ
จำ
กราบขอพรกราบขอบารมีกันในรถนี่
เอาวะ
คุณตั๊กชอบ
รถเต็มหมดแล้วคุณตั๊กยิ้มแล้วคุณตั๊กถือกล้องตอนนี้
คุณตั๊กชอบ
ให้คุณตั๊กถือกล้อง เดี๋ยวเราวนขึ้นไป
เราวนขึ้นไป
เพราะ ว่าเนี่ยเต็มละข้างบนก็น่าจะเต็ม
ปาขึ้นไปเลย
พี่ก็โบกอะพี่ก็ ไม่กลัวว่าต้องเว้นระยะเหรออ๋อเขาขึ้นวนแล้วเขาก็ลงทางนี้
อ่าฮะ
นี่
ขึ้นทางลงทาง
อีตรานี่
พี่คนนั้นเขาก็โบกให้เราไปแต่พี่คนนี้ก็ยืนขวาง
ไม่ก็ ให้คนข้ามถนน
ใช่คนข้ามถนน
ไปขึ้นรถ
ใช้รถรับจ้างก็ได้นะครับ
รถรับจ้างขึ้น
เนี่ยชันมาก
แล้วยิ่งฝนตกอย่างนี้นะมันลื่
ใช่ครับ
น
สถานการณ์ ลานจอดรถไม่
มันจะวนตรงนี้
กาทานต่อ
เข้า ถ้าบอกลงเลยล่ะลงเลยถ้าลงเลย
หรือว่า ลงเลยใช่ไหม
ลงเลยค่ะ
ถามเลยทางลงทางไหนครับ
เนี่ยนะ
ลงทางนู้นใช่ไหมฮะ
งานเงิน
ลงเลยใช่ไหมฮะลงได้ วน
เริ่ม
ไปวนทางนู้นนะ
กลับไปไหว้
ครับครับครับ
เราลงเลยใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวเรากราบตรงนี้ไงเราเห็นองค์พระแล้ว
นี่คุณตั๊ก
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ผ้าถุง
ใช่ไหม
อ๋ออ่ะ คุณเทก่อน
ครูตั๊กจะกลับ
ขอไหว้ตรงนี้
จะไหว้พระครูตั๊กจะไหว้พระ
อ่า
นี่ไงเราเจอองค์พระและองค์พระธาตุ
องค์พระธาตุ
อันนี้เราใช้
พระธาตุ
ระบบ Wi-Fi ในการ
Wi-Fi
ส่งกระแสจิต
เออทำมัน
ขึ้นไปกราบ
เราว่า
นี่ ครูตั๊ก เพื่อไม่ไปเพิ่มความหนาแน่นนะฮะ
โหคนรอคิวยาวเลย
เพื่อนๆครับ ก็ ที่เราอยู่ในเข้าไปเนี่ยคือเราอยากจะจอดชมครูตั๊กถ่ายภาพ องค์พระพุทธปฏิมา
อืม เราไปนู่น
สาธุลูกหลานขอพรขอให้ลูกหลาน
ให้ลง เราต้องหมุน พระทันใจอยู่ทาง
มีความโชคดีสาธุ
เจ้าทันใจอยู่ตรงนี้
หลวงพ่อทันใจ
ขอให้ลูกหลานร่ำรวย
อืม
คือยังไงถ้าจะลงอ่ะเราต้องลงยังไงก็ต้องลงไปข้างล่างไปหาที่จอดข้างล่างแล้วเดินขึ้นมา
ใช่ อืม
ตอนนั้นเราตัดสินใจได้เลยคุณตั๊ก
<laughs> เมื่อกี้นี้ถ้าหากว่า
เนี่ยพระเจ้าทันใจอยู่ตรงนู้นคุณตั๊ก
สาธุ
เดินเข้าไปทางโน้น เห็นไหมคนนะ
ไม่เป็นไร
แล้วไม่ใช่จะเป็นเฉพาะวันหยุด มันจะเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ใช่แสดงว่าสำเร็จใช่ไหมฮะ
ใช่
แปลว่าสำเร็จ
บางคนนะ พอไหว้พระเจ้าทันใจเสร็จ
ดูเขาทำเขาวาด
ซื้อหวย
เป็นไร
ถูกกันเยอะนะ จากเพชรบูรณ์เขาเหมารถมา
พี่โดไปไหนไปเอื้อ
ไหว้
เห็นรถแล้วไปไหน
หลวงพ่อทันใจ
เราจะทำอะไร
หลอก หยอกหลอก เป็นหลอก
เป็นไรลูก
คุณตั๊กเปิดกระจก
พี่โดจะอึใช่ไหม เข้าห้องน้ำไหม
เข้าไหม จะเข้าข้างล่างนะฮะเข้าข้างล่าง
เข้าไหมลูก เข้าห้องล่างนะเข้าห้องน้ำนะ
วนไปร้านนู้นเลย เมื่อกี้ก็ไม่เข้า
ไปเข้าร้านอาหารที่เดิมอะนะ
โอเคไหม เราไปตรงนู้นไม่มีที่จอดแล้ว ลงไปดีกว่า ลง
ไม่ไปดูดิ
คุณตั๊กปิดกระจก
ไปดูดิ เก็บ
ปิดกระจก
ถ่ายอยู่
ตอนนี้เรา
ไป
ขับรถลงเขานะครับเพื่อนๆเช่นเดียวกันขับรถลงเขา ก็ไม่ไปจี้เขา ค่อยๆไปครับเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าขับรถเกียร์อัตโนมัติเนี่ยก็ใช้เกียร์ให้เหมาะสม
ไปดูลิเก
แต่ที่ผมขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่าความชันไม่เท่าไหร่ อาจจะไม่เท่าไหร่สำหรับผมนะ เพราะว่า
มัน
ไปแม่ฮ่องสอนไปอะไรดอยอ่างขางอะไรก็เยอะแล้ว
ในวันไหน
แต่ว่าสำหรับท่านอื่นก็
โตไปไหน
จริงๆแล้วน่ะไม่ควรที่จะเหยียบเบรกบ่อย เราใช้เกียร์ต่ำเอาไว้เพื่อให้ engine brake นะครับเพื่อนๆ เพราะใช้เบรกบ่อยเนี่ย บางครั้งถ้าเบรกร้อนประสิทธิภาพในการเบรก ก็จะน้อยลง ก็ต้องเว้นระยะห่างๆไว้เผื่อเราจะเบรกไม่อยู่ แล้วถ้าเบรกบ่อยๆเบรกร้อนก็จะเพิ่มโอกาสในการที่เบรกจะ แตกที่เขาเรียกว่าเบรกแตก ว่าถ้าน้ำมันเบรกร้อนเนี่ย มันก็จะทำงานในการที่จะไปบังคับเบรก ได้ประสิทธิภาพลดลงครับ เพื่อนๆ ก็อย่างตรงเนี้ยถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะน่าจะมาอยู่ที่เกียร์2นะครับแล้วก็ปล่อยลงไป อย่างเงี้ย แล้วก็ให้เป็นเกียร์2อย่างเช่นตอนนี้ผมมา D ผม มาให้เป็นแมนนวลผมจะอยู่ที่ D2 แตะเบรกช่วยแล้วก็ปล่อย อย่าเหยียบเบรกยาวแตะเบรกช่วยแล้วก็ปล่อย บอกเพื่อนๆเลย ขับรถลงเขาอันตรายกว่าขับรถขึ้นเขานะ อันตรายจะอยู่ตรงนี้
ต้อง
อย่าเบรกถ้าเหยียบเบรกยาวๆน้ำมันเบรกจะร้อนพี่หน่อย
อืม
แล้วประสิทธิภาพในการเบรกจะลดลงแล้วพอน้ำมันเบรกมันร้อนเนี่ยมันก็จะ
อืม
ไปทำให้ ลูกยางแม่ปั๊มเบรกอะไรเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆมันเสื่อมสภาพมันก็คือเบรกแตก
นะฮะ
พอมันเสื่อมสภาพน้ำมันเบรกมันก็จะออกหรือว่า มันก็ไม่ไปทำให้แม่ปั๊มเบรกทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ
อ่า
มันก็จะเบรกไม่อยู่เบรกแตกอะไรทำนองนี้อย่างเงี้ย
อืม
จังหวะดีๆแตะแล้วก็ค่อยปล่อย แตะแล้วก็ค่อยปล่อย อันนี้เขาเรียกว่าโค้งแบบหักศอก รูปตัว S อันนี้จะอันตราย เพราะว่าตรงเนี้ยมุมเนี้ยรถที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะส่ง เขาจะเหยียบส่งเหมือนกับเขาก็จะต้องแรงไดขึ้น
อืม อืม
เขามีโอกาสที่จะหลุดมาหาเรา
อืม
ถ้าเราเห็นตรงเนี้ยเห็นเขาพุ่งขึ้นมาเนี่ยเราพยายามชะลอให้เขาพ้นตรงนั้นไปก่อนละ
อืม
อย่างเงี้ยเราปล่อยๆก็ได้
โอเคตอนนี้เรา
ตอนนี้เราถึงแล้ว
ไปขวา
เข้าเชียงใหม่เนาะ
ใช่
เข้าเชียงใหม่ กลับมาที่ดีธรรมดาเมื่อกี้อยู่ที่ดี2ลงมา อันนี้เขาทำถูกเขาให้รถลงเขาไปก่อน คือถ้าจะมี
แถวนี้จะเป็นขายพวงมาลัยหมดเลยนะ
หลังคาเขียวๆนั่นอะไร
คือจะม
เขาบอีกให้ไปชมคือ
โครงการหลวง
เหมือนกับเข้าไปชม
โครงการหลวง
พืชผลทางการเกษตรใช่ไหม
ใช่ เลยไปอีกหน่อยนึงตรงนี้เป็นอาคารกาแฟ ผลิตกาแฟอะไรพวกนี้
แปรรูปผลิตผลกาแฟ
ไม่ใช่เปิดที่เหรอ
แต่ว่าข้างบนนี้ปลูกกาแฟกันเยอะนะ
เปิดไหมเปิดไหม
ใช่
ไปไหม
มีโรงแรมด้วยนะ
อืมใช่ ข้างหน้าหนนที่เขียนอินคือโครงการหลวงพวกผักพวกอะไรพวกนี้จะแวะดูไหม
เข้าไปดูไหมครูตั๊กจะซื้อผักไหม
เขาโครงการหลวงเลยนะ
ไม่ไงเราจะซื้อผักไปกินแป๊ะซะไงครูตั๊ก
เข้าไป
เข้าไปดู
ดู
ไปเข้าไปดูครับ
อาจจะมีสมอแช่อิ่ม
แล้วเดี๋ยวครูตั๊กก็ซื้อผักโครงการนั้นมันอยู่ในร่มอยู่แล้วเข้าได้เลย
อืม
ซื้อผักไปทำแป๊ะซะเย็นนี้ให้พี่หน่อยกินเพื่อสุขภาพ
จอดหน้ามันเลยก็ได้
อันนั้นมันบันไดเอาตรงนี้
เออ อ่า
อันนี้นะ
เอา
ครูตั๊กปิดกล้องเลย
หาดู
เดี๋ยวพาโดโด้ไปเข้าห้องน้ำเข้าไปดูผักครับเผื่อครูตั๊กจะ นำไปทำ คอนเทนต์เนาะ น่าจะมี ผักสดๆน่ารับประทาน โอ้ เอ้าครูตั๊กกับป้าหน่อยไปไหนเนี่ย นี่ครับมาดู ผัก น่ารับประทานทั้งนั้นเลย น่าเป็นผัก จากโครงการหลวงนะ
โครงการหลวง
นี่พริกกระปุก มะเขือ อันนี้อะไรล่ะ มะเขือ แต่ว่าเป็นสีม่วงๆ อันนี้ ถั่วแขก อันนี้มะระอะไรทำไมสีอ่อนๆ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานสีม่วง นี่ ข้าวโพด ข้าวโพดหวาน ดูสิ ถั่ว ไม่รู้ครูตักซื้อถั่วฝักยาวไปยังเนาะ มีเห็ด น้ำสลัดโครงการหลวงน่าสนน่าสน น้ำสลัดโครงการหลวง มีจัด เป็นชุดสลัดไว้ให้พร้อมน้ำสลัด นี่เห็ด เห็ดต่างๆน้ำส้ม เดี๋ยวไปดู ครูตั๊กกับ ป้าหน่อยไปตรงไหนแล้ว ข้าวเกรียบต่างๆนะ นี่เห็ดกรอบอันนี้น่าสนใจ เห็ดกรอบ อันนี้ฟักทองกรอบ ขนมอะไร ทำจากธัญพืช ขนมธัญพืชกรอบ เสื้อผ้า นี่เป็นพวกสแน็คน้ำผึ้งนะ ก็คือยี่ห้อดอยคำ สองสาวได้อะไรเยอะแยะแล้ว ครูตั๊กได้ผักแล้วใช่ไหม ได้ผักไปตำส้มตำเห็นนะ
ตำแล้วก็ได้ผักไปตำไปตามเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เหลืออะไรล่ะ
ไปแวะไปตลาดก็ไปซื้อ
ซื้อหมูซื้อถั่วซื้ออะไรทำน้ำจิ้มใช่ไหม
ทำจิ้ม
ไปงั้นเราขึ้นรถ ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถมาทางซ้ายนี่เรียงรายไปด้วย ร้านมะลิแก้บนใช่ไหมฮะ
ใช่
และทางขวาก็คือสวนพฤกษชาติโลก นี่มะลิแก้บน ก็คือหลวงพ่อทันใจ แก้บนด้วยหรือว่ากราบด้วยมะลิ
ใช่
เขาก็ร้อยมะลิไว้
ใช่ครับ
ไปครับงั้นเดี๋ยวเราไป ตลาด
จะเข้าไปดูในนี้ไหม
กับลำพูนเราเนาะ
เข้าไปดูในนี้ไหม
ในนี้อะไรฮะ
เนี่ยแหละ
ราชพฤกษ์เคยเข้าแล้ว
เออ เคยเข้าใช่ไหม
เคยเข้าแล้วเคยเข้าแล้ว ใช่ไหมวันนั้นที่ครูตั๊กมาร้องไห้อยู่ปากทางเนี่ย จำได้ไหม ใช่สิ <laughs> ยืนร้องไห้อยู่
ไว้
ร้องไห้ทำไม
ฝนตกอย่างนี้ด้วยฝนตกตกแบบนี้ด้วย
แมน ขอไว้
ป้าหน่อยบอกว่าร้องไห้ทำไมเดี๋ยวพูดเล่าให้ฟังหลังใหม่
จดจำไว้
งั้นเดี๋ยวเราก็มุ่งหน้ากลับลำพูน
จด
แล้วก็ไปแวะซื้ออะไรเข้าไป
จำไว้
ฝนตกตกให้ครูตั๊กไปทำ อะไรกินเป็นพวกผักพวกเมี่ยงนะ
อ่า
เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามนะครับวันนี้ดูฟ้าดิ พี่หน่อย
อืม
ท้องฟ้าอย่างนี้คือทั้งวันแน่เลยข้ามวันด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปขวาเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปทางขวา สันป่าตอง
อืม จริงๆตรงไปก็ห่างตรงนะ
ตรงไปหางดง ได้ช่องนี้ทั้งตรง
เราไปเงี้ยไป
ไปเนี่ยเนาะ
อืม
ยังขาด บางส่วนครับเลย มาที่ ตลาดจตุจักร เดี๋ยววันนี้ครูตั๊กจะไปทำเมนู ให้ พี่หน่อยรับประทาน เมื่อกี้ได้ผักที่โครงการหลวงมาแล้วฮะ เรามาซื้อเพิ่มอะไรที่เป็นพวกน้ำจิ้มเนาะ ก็พามา ตลาดจตุจักรลำพูนฮะตลาดใหญ่โตสะอาดสะอ้านเนาะ พื้นสะอาด
45 บาท
ไปดูแผงหมูแผงเนื้อฮะ มาตลาดนี้ทีไรรู้สึกว่าเกี่ยวกับเรื่อง เนื้อ นี่เขาอลังการมาก นี่เขาวางไว้บนน้ำแข็งเป็นก้อนเลย วางใส่น้ำแข็งไว้เลย เนื้อสวยๆเลย นี่มาดูตรงนี้ผมเห็นอะไรอย่างหนึ่ง นี่หมู หมู ดูแผงนี่อันนี้สวยไหม ดูเดินดูก็ได้เอาสวยๆไม่ต้องมันมาก
อันนี้ขายไงคะเนี่ย
โล220 บาทครับ เลือกได้เลยครับ
มาดูนี่เมื่อกี้ชำเลืองเห็น อันนี้มันคืออะไรเนาะ อันนี้คืออะไรนะฮะ ลกวัวป่ะฮะ ลกวัวลกวัว ฮก ฮก ฮกวัว โอเคยัง ไป โอเคไป เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวไปทำรอ5 โมง พี่หน่อยไปส่งหลานที่สนามบิน ไปงั้นรีบกลับเลยเนาะครบแล้ว ครบถ้วนยังครูตั๊ก แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านเนาะกลับบ้านเดี๋ยวไปทำเมนูครูตั๊ก ที่หน่อยซื้ออะไรมาดอกสวยจังเลย
อันนี้เขาเรียกบัวสวรรค์
บัวสวรรค์
แล้วอันนี้ก็คือ ดอกพรรษา
อ๋อดอกพรรษา
ที่จะถึงฤดูเข้าพรรษา
พรุ่งนี้เราจะไป
นี่
ทำบุญกัน
อันนี้คือดอกเข้าพรรษา เราจะไปใส่บาตรแต่เช้า
ครับ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามเมนูครูตั๊ก อินลำพูนต่อไปจะไปทำอะไรบ้านพี่หน่อยติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับโจ้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับปิดคลิปไปแล้วแต่ว่าพี่หน่อยชี้ให้ดู นี่ฮะ ในตลาดจตุจักร ลำพูนคนลำพูน เขามีแบบนี้ด้วยครับเรียกว่าบ้านปันสุขของมูลนิธิลำพูนจตุจักรปันสุข ฟรีฟรีในนี้ที่นี้ก็คือ คนก็จะเอาเสื้อผ้า ที่ไม่ใช้แล้ว หยิบได้เราให้ฟรีถ้ามีก็เอามาแขวนเนี่ยฮะ หยิบได้เราให้ฟรีถ้ามีก็เอามาแขวน อ๋อดูสิ นี่ของดีๆด้วย เนี่ยเขาเอาของใครจะให้ก็เอามาวางนี่ เป็นโครงการที่ดี หรือ มีจิตศรัทธาบริจาคก็1 บาทก็ช่วยได้สมทบแพมเพิร์ส เพื่อผู้ป่วยติดเตียงนี่ครับ มาต่างจังหวัดไม่ค่อยพกเงินสดเนาะ ก็จะสแกนเบิกเอาก็ อนุโมทนาบุญกับ FC กันด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะ เตรียมความพร้อมแล้วก็มานี่ครับ เชิญหยิบเสื้อผ้าเข้ามาฟรี